ไกลขอให้ไกลแต่หัวไฮ่นาสวน ไกลขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเหล้า ส่วนวาจาเว้าสองเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนต่างบ้าน คำเว้าอย่าห่างกัน สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คน มาปูสาทาละไปจ้า ยินดีต้อนรับเข้าหนังกลางแปลงขี้ดินแดงไงงองช่องเถียงนาน้อยStudio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่ามีชื่อเรื่องว่าเปิดประตูหลอน เป็นหนังสยองขวัญ แต่เฮาสิสปอยเป็นคอมเมดี้จ้า
คำเตือน นี่คือการสปอยเป็นการสรุปเนื้อหาของผู้สปอยล้วนๆ ผู้ที่เบิ่งหนังมาแล้วหรือบ่ทันละเบิ่งก็ฟ้าวมาฟังเพื่อให้เข้าใจในเนื้อหาหนังหลายขึ้น สปอยเป็นภาษาอีสาน ซึ่งภาษาอีสานแต่ละหมู่บ้าน แต่ละอำเภอ แต่ละตำบล แต่ละจังหวัดก็บ่คือกัน จังใดจังใดก็ขออภัยมาณที่นี้นำเด้อจ้า จังใดจังใดก็มาฟังกันจ้วจ้า
แทนแทนแทน เรื่องราวก็เลยเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมื่อผู้ซอยพยาบาลชื่อว่าแคโรไลน์ค่ะ เขาก็ได้อ่านคัมภีร์ไบเบิลให้ผู้ป่วยฟัง แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆจนผู้ป่วยน่ะตายไป พอยามมื้อแลงแคโรไลน์เองก็มาปาร์ตี้ติ้งติ้งชึงชึงกับจิน พ่อก็บอกว่านี่มื้ออื่นสิไปสัมภาษณ์งานใหม่เด้อบ่ไหวแล้วกับองค์กรแบบนี้เห็นแก่โตแฮงแล้วก็อยากเรียนต่อเป็นพยาบาลบ่อยากเป็นผู้ซอยพยาบาลแล้วเมื่อยแฮง พอมื้อต่อมาแคโรไลน์เองก็ออกเดินทางไปสัมภาษณ์งานใหม่ขับรถทะละแลกแท็กแท็กไป ก็สิฮอดกับผ่านป่าผ่านดงไปโอ้ยไกลหลายเฮือนก็ได้พอมาฮอดก็เป็นบ้านหลังเก่าเก่าร้ายร้ายเบิ่งแล้วก็เป็นตาย้านตาย้านเบิ่งนี่หยังก็เป็นตาย้านคักตาย้านแน่พอมาฮอดปึ๊บก็ไปเปิดประตูปักปักปักก็บ่มีผู้ใดออกมาเปิดประตูให้จนเขาได้ย่างเข้าไปในเฮือนพอไปฮอดปึ๊บก็พ้อกับลุคมาแชลเขาเป็นทนายของบ้านหลังนี้เนาะก็บอกว่าเนี่ยแนะนำตัวนะคะนี่ไวโอเลตเอ่อเมียของเบนเบนนี่เป็นผู้ป่วยอัมพาตคนสิมาให้ดูแลก็คือว่าเบนนี่ล่ะแล้วไวเลตเอิ้นใส่ๆนะไวเลตไวเลตเออเอิ้นยายยาวไหลขานผากมันยาวไวเลตนี่ก็บอกว่าอู้ฉันบ่มักเด้แคโรไลน์เนี่ยเอากลับไปซะ ตัวลูกเองก็บอกว่านี่แคโรไลน์เขาไล่ออกเนี่ยเขาบ่มักก็หาคนฮุกคนแล้วจังได๋จังได๋ก็มาซอยงานนี่แหน่เฮ็ดงานซอยแหน่จนแคโรไลน์สุดท้ายก็เออตกลงเฮ็ดก็ได้ จนโตแคโรไลน์เองก็ได้งานเด้ที่นี่ได้งานแล้วก็ต้องฟ้าวไปเก็บของและย้ายมาอยู่เฮือนหลังนี้พอมาฮอดกลางทางทะละแลกแท็กแท็กโอนน้ำมันก็สิเบิดแล้วก็ได้จอดแวะปั๊มเติมน้ำมันแล้วก็ฮ้องหาคนสิจ่ายเงินสิจ่ายเงินโอ้แม่นกูหนีไปแล้วกูบ่จ่ายหามันดอกพอได้ย่างเข้ามาหาคนก็เห็นว่าแม่ยายแม่ยายอันนึงอ่ะอุ้มหลานอยู่ว้ายน้องก็ตกใจตื่นแล้วที่นี่ก็ว่าจ่ายเงินแล้วๆนี่กูกว่าสิออกมาได้ก็เป็นเวลามืดค่ำมาฮอดพอดีแคโรไลน์เองก็เฮ็ดหน้าที่เลยได้ดูแลเบนเลยโตเบนเองนี่ก็จับมือแคโรไลน์เลยปึ๊บกำลังสิเว้าหยังพะงาบพะงาบอยู่นั่นตอนนั้นน่ะไวเลตก็ย่างเข้ามาพอดีก็เฮ็ดให้เบนน่ะต้องปล่อยมือเลยเด้ โตไวเลตเองก็บอกว่าเนี่ยดูแลเบนเนี่ยต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นสาธยายไปแคโรไลน์ก็ถามว่าเอ้าเฮือนหลังนี้คือมีอยู่สองคนได้มาจังใดไวเลตก็บอกว่าเนี่ยซื้อมาต่อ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 มาจากลูกพี่ลูกน้องเขาขายให้ในราคาถูกๆเพราะว่าเขาฮ้อนเงิน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทั้งเบิดเนี่ยนะมีบ้านทั้งเบิดเนี่ยมีห้องทั้งเบิดสามสิบหลังโอ้ยหลังใหญ่แค่คฤหาสน์หลังบักใหญ่แล้วก็บอกว่านี่ขี้คร้านพกกุญแจหลายมันหลายก็เลยบอกว่านี่เอามีกุญแจผีดอกเดียวนี่เด้อเปิดได้ทุกห้องบ่ว่าห้องใดนี่เปิดได้ทุกห้องแล้วไวโอเลตก็ถามว่าเนี่ยแคโรไลน์นี่ครอบครัวเป็นจังได แคโรไลน์ก็ตอบว่าเออครอบครัวเนี่ยเหลือเขาผู้เดียวเพราะพ่อแม่ก็ตายเบิดแล้ว แล้วมื้อต่อมาแคโรไลน์เองก็ดูแลเบนคือเก่าได้อาบน้ำป้อนข้าวให้เป็นอย่างดีแล้วก็พาชมสวนตอนนั้นไวเลตนี่ก็กำลังสิปลูกต้นไม้อยู่ก็หาในผักบ่พ้อก็เลยบอกว่าเนี่ยแคโรไลน์ฉันขอความช่วยเหลือเธอแน่เธอไปเอาในผักอยู่ใต้ห้องใต้หลังคามาให้ฉันแน่ แคโรไลน์เองก็บอกว่าโอเคได้พอแต่ย่างขึ้นไปก็ได้ยินเสียงกึกกึกกักกักก็มาถึกใจคักแท้เนาะนางเอ้ยเออเสียงนี่ก็เป็นตาย้านแฮงเด้พี่น้องเด้แล้วก็เอากุญแจเข้าไปเปิดห้องนึงเอ้าเปิดจังได๋ก็เปิดบ่ได้ตอนนั้นไวเลตก็ฮ้องไวๆแน่ไวๆแน่ก็เฮ็ดให้ต้องย่างออกมาแล้วเอาในผักมาให้ไวเลต ตอนนั้นก็ถามว่านี่ไวเลตฉันมีห้องนึงที่เปิดบ่ได้ก็คือห้องใต้หลังคานั่นล่ะคือว่ากุญแจนี่เปิดได้ทุกอันไวเลตก็เลยตอบว่าอ้าวมันก็เป็นจังซั่นล่ะบ่เคยมีไผเปิดมาตั้งแต่โดนแล้วพอแต่ยามมื้อแลงมาฝนก็ตกแฮงแฮงฟ้าก็เหลี่ยมพึบพับพึบพับแคโรไลน์เองก็นอนบ่หลับเด้ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูก๊กก๊กแก๊กแก๊กอยู่แล้วก็ฟ้าวแล่นเข้าไปหาเบนอ้าวเบนเสียไปไสบุบัดนี่ก็ฟ้าวหาเด้ก็เปิดประตูนั่นประตูนี่ก็บ่เห็นเบนจักเทื่อพอแต่เปิดหน้าต่างเข้ามาก็เห็นเบนคลานอยู่ทางหลังค่ะฝนก็ตกเนาะมันก็มึนๆก็ฮ้องว่าเบนอย่าไปอย่าไปสุดท้ายเบนก็ตกลงจากชั้นสอง แคโรไลน์ก็จักเสียจังได๋ก็ฮ้องไวเลตไวเลตเบนตกลงไป ไวเลตก็ฟ้าวแล่นมาเบิ่งแล้วก็บอกว่าไปเอารถเข็นมา แล้วแคโรไลน์เองก็ไปเอารถเข็นได้ก็เห็นข้อความที่เบนเขียนไว้ว่าซอยแน่ว่าซั่นแล้วแคโรไลน์เองก็เริ่มคิดและเอะใจเริ่มหาคำตอบแล้วเด้ที่นี่เด้อพอยามมื้อเช้าโตลูกเองก็มาหาแคโรไลน์ก็ฟ้าวเว้าทันทีว่ามื้อคืนนี่ฉันพ้อเด้ฉันพ้อผ้าผืนหนึ่งที่เบนน่ะขอความซอยเหลือก็เลยบอกว่าปะเฮาไปเบิ่งผ้ากันพอย่างเข้าไปเบิ่งผ้าผ้านั้นก็ขาวสะอาดบ่มีข้อความอีหยังเขียนไว้เลยโตลูกเองก็คิดว่ามันบ่มีหยังดอกบ่มีหยังจะไปคิดหลายแล้วก็กลับเมือเฮือนซื่อๆแล้วแคโรไลน์เองก็เริ่มหาข้อมูลได้ที่นี่เปิดประตูห้องนั่นห้องนี้จนมาเปิดห้องใต้หลังคาโอ้ยนางก็สายเผือกสายมันแก้วอีหลีเนาะพอมาฮอดก็เห็นของห่างๆรูปห่างๆรูปคนรูปนั้นรูปนี้บักหลายก็มาพ้อกล่องกล่องหนึ่งได้ที่นี่ก็เปิดเบิ่งก็เห็นกล่องกล่องรูปรูปในนั้นก็มีแหวนวงหนึ่งตอนนั้นไวโอเลตเองก็ฮ้องหาเดี๋ยวแคโรไลน์แคโรไลน์จนโตของแคโรไลน์เนี่ยไปเฮ็ดโถโถนึงแตกลงไปเอาตอนนี้แล้วเธอก็จะเสียจังได๋ก็ฟ้าวแล่นลี้เด้ย่านไวโอเลตมาเห็นไวโอเลตก็ฟ้าวหาดอมๆมองๆสุดท้ายก็บ่เห็นก็ย่างออกไปซื่อๆในห้องนั้นแคโรไลน์ก็เห็นกระจกตั้งหลายบานต่อหลายบานแล้วเธอก็เห็นแผ่นเสียงแผ่นหนึ่งแล้วก็เลยฟ้าวจับออกมานำแล้วแคโรไลน์เองก็เอาแผ่นเสียงแผ่นนั้นมาเปิดอยู่เฮียนจินแล้วก็ปาร์ตี้กันคือเก่าทั้งสองเองก็เว้าเรื่องราวเด้จินก็บอกว่านี่มันเป็นแค่ความเชื่อบ่เชื่อมันก็บ่เป็นหยังดอกอย่าไปเชื่ออิหยังหลายพอแต่กลับมาฮอดก็มาดูแลเบนคือเก่านั่นล่ะ พอแต่ยามเช้าไวเลตเองก็เห็นกระจกในห้องน้ำนี่ก็ฟ้าวแล่นขึ้นไปเคาะประตูป๊อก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 แคโรไลน์เปิดขึ้นมาบอกว่าฉันบอกแล้วบ่เธอห้ามเอากระจกออกมาตัวแคโรไลน์ก็ว่าเป็นหยังฉันก็บ่เข้าใจเป็นหยังเธอคือบ่ให้เอากระจกออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันขึ้นไปเบิ่งห้องใต้บันไดแล้วเด้อเธอต้องเว้าเรื่องบ้านให้ฉันฟังแล้วแล้วไวโอเลตเองก็เว้าว่าเมื่อเก้าสิบปีก่อนคนเก่าของแก่ของเฮือนหลังนี้น่ะเขาบอกว่ามีฐานะร่ำรวยบักหลายเพราะโกงชาวบ้านมาแล้วตัวเมียของเขาน่ะก็ถือมูดูเป็นประมาณว่าเป็นพวกหมอผีเวทมนต์อีหยังประมาณนี้ล่ะแล้วมื้อนึงก็มีการจัดงานเลี้ยงเด้ทีนี้ทุกคนก็มามาเลี้ยงงานเลี้ยงบักหลายคนแล้วก็พากันเล่นบักลี่ไปเสี่ยงหม่องนั้นไปลี่หม่องนี้ไว้แล้วคนรับใช้เองก็พาเด็กน้อยขึ้นมากำลังร่ายมนต์อยู่นั่น ก็พากันจับคนรับใช้สองผัวเมียขึ้นมาแขวนคอไว้แล้วก็จุดไฟเผาตอนนั้นทุกคนก็เซยเด้บ่มีความรู้สึกอีหยังเกิดขึ้นแล้วระยะเวลาผ่านไปหกสิบปีลูกเขาก็บ่เคยเว้าถึงเรื่องห้องนั้นจักเทื่อแล้วก็บ่เคยเปิดห้องนั้นเลยแล้วก็มีกระจกไว้นี่เขาบอกว่าต้องไปเก็บไว้ในห้องใต้บันไดเพราะว่ากระจกนั้นมีไว้เห็นผีตัวแคโรไลน์เองก็บ่สนใจเลยก็บ่เชื่อเรื่องผีเลยตอนนั้นที่ฟังมาก็ซื่อๆเฉยๆน่ะนะ แล้วตัวแคโรไลน์เองก็มาอาบน้ำให้เบนแล้วก็บอกเรื่องผีให้ฟังเด้ว่าเธอนี่เห็นผีมาจากกระจกพอแต่เบนเห็นกระจกก็รู้สึกย้านหลายเด้ย้านคักย้านคักแล้วแคโรไลน์เองก็บ่ท่าซ่าค่ะพี่น้องขับรถเข้าไปในเมืองไปหาหมอผีทันที แล้วก็ไปบอกหมอผีว่ามีคนถูกสะกดจิตไว้เด้หมอผีก็เลยถามว่าเธออยากรู้แม่นว่ามันเกิดอิหยังกับเขาแล้วก็เลยเอาอุปกรณ์หลายๆอย่างให้เขาแล้วพอมาฮอดปึ๊บก็ทำการทดลองกับเบนเลยเด้แล้วเบนเองก็เอิ้นชื่อแคโรไลน์ แคโรไลน์แคโรไลน์ว่าสิบอกอีหยังจักอย่างตอนนั้นก็บอกว่าซอยพาหนีจากหม่องนี้แน่ตอนนั้นไวเลตเองก็เคาะประตูป๊อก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 เปิดประตูเดี๋ยวนี้แล้วแคโรไลน์ตัวเขาก็ถามว่าเนี่ยสิหนีจากผู้ใดเลิศเป็นหยังคืออยากหนี โตเบนเองก็ซี้นิ้วไปทางไวโอเลตที่เปิดประตูเข้ามาพอดีไวเลตเข้ามาก็ด่าเลยทันทีเลยได้เฮ็ดอีหยังออกไปแล้วก็ไล่แคโรไลน์ออกมา พอแต่ยามมื้อเช้าแคโรไลน์ก็เริ่มบ่ไหวแล้วก็เริ่มเก็บเสื้อผ้าว่าสิกลับบ้านแล้วพอเหลียวเห็นเบนก็โอ้ยกูเหลือโตนซาดเด้ก็เลยคือสิอยู่ต่อแคโรไลน์เองก็บ่มีผู้ใดสิปรึกษาเนาะก็มาปรึกษากับทนายลูกคือเก่าหั่นล่ะพออาจจะมาฮอดปึ๊บทนายลูกก็ให้ว่าเออพาไปหาพยาบาลคนเก่าแน่ว่าเป็นหยังเขาคือออกโตลูกเองเนี่ยก็พามาหาพยาบาลคนเก่า ตัวพยาบาลคนเก่าก็เว้าว่าบ้านหลังนั้นมันบ่มีผีดอกมันมีแต่เมียเขาล่ะที่เฮ็ดให้เขาเป็นแบบนี้แคโรไลน์ก็เริ่มคิดวิธีว่าสิซอยเบนจั่งใดเด้เดี๋ยวนี้ก็วางแผนกับลูกนั่นล่ะพอฮอดยามมื้อแลงมาแคโรไลน์เองก็เอาผงสีแดงโรยไว้หน้าประตูแล้วก็ล่อไวเลตเข้ามาล่อจั่งใดล่อจั่งใดไวเลตก็บ่เข้ามาจักเทื่อหลอกล่อจั่งใดก็บ่เข้ามาจักเทื่อ ไวเลตเองก็ชวนแคโรไลน์ลงไปกินข้าวนำกันเด้เออกินข้าวก็กินข้าวว่าไปนั่งกินข้าวนำกันฝนตอนนั้นฝนมันก็ตกเด้ฟ้ามันก็ฮ้องไฟมันก็ดับเด้ที่นี่พอตอนนั้นปึ๊บไวเลตก็บอกว่าเออถ่ายอยู่นี่เด้อไปเอาตะเกียงมาให้แคโรไลน์ก็บ่ท่าซ่าจ้ะพี่น้องจ๋าเอายาสลบลงไปในน้ำทันทีพอนั่งฮอดปึ๊บอันนั้นกินข้าวกันไวเลตก็กินน้ำไปจ้ะเฮ็ดให้สลบไปแคโรไลน์ก็บ่ท่าซ่าฟ้าวจ้ำขึ้นไปหาเบนทันทีแล้วก็เอาเบนน่ะขึ้นรถไปพอแต่มาฮอดขับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาฮอดหน้าประตูใหญ่เอ้าตายแล้วมันล็อกโซ่ไว้อย่างดี แคโรไลน์เองก็บ่มีทางเลือกล่ะค่ะที่นี่ก็ขับรถส้นประตูเอาส้นไปตึมตึมจนรถพังหมุนอับหับไปไสบ่ได้แล้วที่นี่แคโรไลน์ก็เลยลากเบนเขามาเสี่ยงไว้ในห้องเก็บของ ในตอนนั้นเองค่ะไวเลตก็ฟื้นขึ้นมาเลยที่นี่ถือปืนย่างออกนำหาเลย ทั้งยิงไปพร้อมข่มขู่ไปพร้อม โตแคโรไลน์เองก็ได้เลือดได้ที่นี่แล้วก็ฟ้าวพายมาหา ฟ้าวแล่นมาหาลูกอยู่เฮือน ในตอนกำลังสิเว้าให้ลูกฟังนั่นไวเลตเองก็โทรมาหาลูกเด้พอลูกก็เลยว่าเออขอเวลาจักหน่อยเด้อไปเว้าโทรศัพท์ก่อน โตแคโรไลน์เองก็ย่างไปเรื่อยๆจนไม่เห็นรูปเจ้าของเต็มโต๊ะของลูกอยู่ก็ฮู้แล้วว่าเอ้าสองคนนี้มันร่วมมือกันแน่นอน ทันใดนั้นลูกเองก็เอาเสือกมามัดคอแคโรไลน์จนสลบไป แล้วก็จับแคโรไลน์มาเฮือนคือเก่าล่ะจ้า พอแคโรไลน์แม่นางคนงามตื่นขึ้นมาก็ฮู้ทันทีว่าเจ้าของถูกจับเป็นเครื่องสังเวยแน่นอน ก็เลยบ่มีหยังสิเฮ็ดเด้อทีนี้ก็เลยก็ต้องยอมบอกหม่องเสี่ยงของเบนแล้วทีนี้ไวโอเลตก็ฟ้าวลงไปหาเบนทันที โตแคโรไลน์เองก็ฟ้าวแล่นกลับห้องแล้วก็กระโดดหน้าต่างออกไปตัวลูกเองก็บ่ยอมแพ้เด้ก็ไปจับแคโรไลน์กลับขึ้นมาคือเก่าแคโรไลน์เองก็ฟ้าวเอาผงเอาผงแดงนั่นล่ะโรยตามห้องไว้ไวโอเลตเองก็เข้ามาก็เลยเป่าผงวิเศษใส่ตาฟึ่มสองคนก็ได้ต่อสู้กันจนไวโอเลตน่ะสู้บ่ไหวแม่นางเฒ่าคนนี้เฮ็ดให้ไวโอเลตตกชั้นสองไปแต่ก็ยังบ่ตายเด้ค่ะพี่น้องขาแล้วแคโรไลน์เองก็ฟ้าวโทรหาตำรวจหาจินหมู่ของเขาให้มาซอย โตไวเลตเองก็บ่ท่าช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวย่างตามล่าแคโรไลน์แคโรไลน์เองก็แล่นแล่นขึ้นไป ไปติดอยู่ห้องใต้บันไดใต้หลังคาอยู่คือเก่าแล้วที่นี่แคโรไลน์ก็บ่มีทางเลือกเลยก็เฮ็ดพิธีทันทีตัดผมเจ้าของมาเอาเลือดมาแปะหม่องนั่นแปะหม่องนี่ทิศนั่นทิศนี่ไวโอเลตเองก็ย่างเข้ามาแล้วก็บอกว่าโอ้กูถ่าอยู่พอดีกูถ่าเจ้ามาโดนแล้ว เพราะว่าเธอมีความเชื่อมันก็สิเป็นความจริงละ แคโรไลน์ก็บอกว่านี่กูบ่เชื่อบ่เชื่อมันบ่มีจริงดอกผีเผลอนั่น จนกระจกแล่นเข้ามาส้นสลบไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะพอตื่นขึ้นมาก็ฮู้ว่าเจ้าของอยู่ในร่างของไวโอเลตส่วนไวโอเลตล่ะก็ไปอยู่ร่างของเจ้าของ แล้วก็รู้ความจริงว่า ส่วนทนายลูกนั่นน่ะก็คือผัวของไวโอเลตนั่นเอง จนผ่านมาเก้าสิบปี พวกเขาน่ะก็บ่มีมื้อตายเนาะสับเปลี่ยนร่างกายคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนฮอดยามมื้อเช้าโตจินกับตำรวจเองก็เข้ามาในบ้านได้ที่นี่เด้อแล้วจินเองก็ทักทายหมู่แคโรไลน์ก็ฮู้เลยว่าแคโรไลน์น่ะเปลี่ยนไป แล้วทนายลูกก็ประกาศว่าเนี่ยสองผัวเมียน่ะนะจักสิเฮ็ดจั่งใดตกลงมาเป็นอัมพาตแล้วก็บอกว่าสองผัวเมียนี่ยกสมบัติให้เบิดทั้งเบิดเลยให้แคโรไลน์ แล้วทนายลูกกับแคโรไลน์ที่อยู่ในร่างผู้หญิงเฒ่าๆผู้ชายเฒ่าๆก็ส่งสายตาพึบพับพึบพับขอความช่วยเหลือ แต่ก็บ่มีผู้ใดฮู้จักอีกเลย เรื่องเล่าของเปิดประตูหลอนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดห้า ดาว ได้คะแนนจากบักเขือเทศเน่าอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก้มอ่อนๆละไมผิวเจ้าเอ้ย ขอให้แย่งพญาถึงบ่าวพี่ชายผู้นี้ เจ้าผู้จันจอดแจ้งพี่จงใจสมสวาทนับแต่พบพ่อน้องบ่มีมือไล่ลืม จังใดจังใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ